เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ๆพี่พอก็ฉี่ไหลไม่หยุดเลยค่ะ แล้วกลิ่นฉี่ก็เหมือนกลิ่นไข่เน่าเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เป็นก็คือตอนดึกแล้วนะคะพ่อๆกับแม่ๆนี่แทบไม่ได้นอนเลยเข้าใจเลยค่ะ
ค่ะ คะ ค่ะ
เวลาลูกป่วยแล้วทรมานขนาดไหนอาการเบื้องต้นเหงือกและจมูกก็ยังชมพูอยู่เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวตอนเช้าจะรีบพาไปหาหมอ
จาก ก็
แต่เอาจริงๆก็นอนไม่หลับนะคะ
แต่
พอ6 โมงเช้าก็รีบลุกขึ้นแต่งตัว
ป้อน
ข้าวป้อนยาอ้วน อ้วนก็ดันกินได้ปกติก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วน้องจิ๋วพี่เซลด้าทุกตัวดูกระวนกระวายไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เหมือนรู้อะไรสักอย่างเตยาปกติก็ตีกับพี่จิ๋ววันนี้มาปลอบพี่จิ๋วเฉยเลยค่ะประมาณ7
อย่าง ประมาณ
โมงเช้าก็เริ่มออกจากบ้านความที่พี่พอฝากไข้ไว้อยู่ไกลถึงโรงพยาบาลก็8
ด้วยความ ถึง
โมงเช้ากว่าจะได้ตรวจก็9
กว่า
โมงเช้าคุณหมอก็มีการตรวจเลือดนะคะว่าอีก3
เลยค่ะ แต่ว่า
วันพี่พอต้องมีนัดตรวจกับคุณหมอประจำตัว
พร้อมกับ
อัลตราซาวด์อยู่แล้วอ้วนเลยได้กลับบ้านมาก่อนอีก3
แล้ว
วันค่อยไปใหม่เข้าวันที่2อาการอ้วนทรุดลงค่ะกินข้าวไม่หมดแล้วก็นอนทั้งวันเลยค่ะประมาณ4
พอ เริ่มค่ะ ประมาณ
ทุ่มเราโทรไปที่โรงพยาบาลค่ะพอจะทำอะไรสักอย่างได้ไหมด้วยความไม่มีประสบการณ์ก็ตื่นกลัวมากค่ะโชคดีค่ะคุณหมอเลิกงาน5
พอ ค่ะ
ทุ่มก็เลยได้เข้าไปฉีดยาแก้อักเสบลดปวดค่ะพร้อมกับตรวจปัสสาวะเพิ่มเติมค่ะฉี่ของอ้วนมีแบคทีเรียเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็มีค่าเม็ดเลือดขาวขึ้นมาบวกตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
24,000 เลยค่ะจากการสันนิษฐานอ้วนน่าจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแบบเรื้อรังหรือว่าแบบเฉียบพลันต้องมาอัลตราซาวด์ดูในวันพรุ่งนี้
ค่ะ แต่ อ้วน พร้อมกับ
เจาะช่องท้องเพื่อหาเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเดี๋ยวแม่ๆมาเล่าต่อในคลิปถัดไปนะคะ